สบายดีทุกคน พบกับซ่องสาวแหวนอินดี้คือเก้าเนาะวันนี้สาวแหวนจะพาทุกคนไปยามต้อนเนาะอยู่นาสาวแหวนนี่แหละ ตอนที่แม่สาวแหวนเฮ็ดไว้เนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่มากับหมู่
นออันนี้เป็นตะปู
อึ๊บ
มีเก่า
ไม่
แม่นาเพิ่นว่าอันนี้
นาอ่านาอายอหย่างก็ได้อยู่อันนั้นนะห้วยคูนนั่นน่ะเนาะพี่น้องของแม่ นี่บรรยากาศ หอยหลายเลยเฮ้ยในหอยละลายเห็นบ่นี่ฮอดแล้วทุกคน ตอน ตอนเช้านะกลับมายามเท่านึงแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้บ่ตอนเช้าท่านมายามกับน้องสาวป้าป่าจอหน้าตอนหลายหลายนี่ทุกคนยาวไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้บ่
แม่นแท้มาตึกแต่อุ้งเนาะอู้หอยแม่นเก็บ
นี่ทุ่งนา หอยอหยังวะ
เก็บแม่
หอยลาย
หอยนะ
<laughs> หอยลายเท่าไดเก็บเอาเฮ้ยนี่
เก็บไปอันลวกกินกับตำมะฮุ่งมื้ออื่นนั่นเท่ากันนี่ลงเลย
ดำๆนะ เดี๋ยว ลงย่อนำกันนี่แหละ เดี๋ยวลงไปย่อ
โอ้ยเอาหอยเฮ้ย
มีแต่ปลาน้อยๆอึ๊บนี่ทุกคน ว้าว <laughs> เต็มเลย มีแต่ตัวน้อยๆมูนท่าอยู่ท่านางงามเก็บมาหอย <laughs> บ่มีอันแนวใส่อีกแล้วเมื่อเช้านี่ก็มายาม ได้ตัวน้อยบัดนี้ปลาน้อย
ดีแต่ตานี่แนมขึ้นไปไว
มีหลายบ่เฮ้ย
อืมแต่หันตับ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 เฮ้ยดูแหวน
ยามขึ้นมา <laughs> แป๊บนึง ได้แต่ปลาน้อย ปลาซิว คนจ๋า <laughs> เมื่อเช้านี่มายามด้วยบักหลายๆนี่เหลือฝนมาตก ไปย่างไปก่อน เมื่อแบบนี้นะ
กลับบ้านกันครับ
<laughs>